สิบห้า อันดับสุนัขที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก เชื่อว่าน้องหมาที่เลี้ยงไว้ของหลายคน ต่างก็เป็นนักวิ่งลมกรดกันทั้งนั้น ยิ่งตอนลืมปิดประตูบ้านนี่รุ่นน้องเสือชีต้าชัดๆ กู่ไม่กลับใส่เกียร์หมาเรียกไม่ได้ยิน แต่ถ้าวัดกันตามสถิติแล้ว มีน้องหมา สิบห้า สายพันธุ์ที่ติดอันดับวิ่งเร็วที่สุดในโลกอยู่ จะมีพันธุ์ที่เลี้ยงอยู่ไหม มาดูกันเลย อันดับ สิบห้า อิตาเลียนเกรฮาวด์ อิตาเลียนเกรฮาวด์ด้วยความที่มีขนาดตัวเล็ก ต่อให้จะวิ่งไฟแลบขนาดไหนก็อาจจะเสียเปรียบช่วงตัวของรุ่นพี่ที่ตัวใหญ่กว่าอยู่บ้าง แต่ก็ยังจัดว่าทำเวลาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เพราะสามารถวิ่งได้ถึง ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว จึงไม่แปลกที่บ้านไหนเลี้ยงไว้แล้วจะหาตัวจับยาก เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆ อันดับ สิบสี่ Giant Schnauzer Giant Schnauzer หมาคุณลุงที่เราคุ้นเคยกันดี ก็ติดอันดับกับเขาด้วย ถึงลุคจะดูเหมือนคุณลุง แต่ฟิตอย่าบอกใคร เพราะ Giant Schnauzer ติดอันดับที่ สิบสี่ ของสุนัขที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกด้วย สามารถทำความเร็วได้ถึง ยี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง หลายคนอาจจะงงว่ามินิเจอร์ชเนาเซอร์ที่บ้านว่าวิ่งเร็วแล้ว แต่ถ้าคุณเจอ Giant Schnauzer บอกเลยว่าตัวที่บ้านแค่เบาๆเท่านั้นจ้า อันดับ สิบสาม สกอตติชเดียร์ฮาวด์ เจ้าสกอตติชเดียร์ฮาวด์จัดว่าเป็นสุนัขที่ชอบวิ่งมากๆ และเดิมทีพวกเขาจะถูกฝึกเอาไว้ให้วิ่งไล่น้องกวางสกอตแลนด์ นิสัยของน้องก็น่ารักและเป็นมิตร แต่บทจะวิ่งก็แรงดีไม่แพ้กัน เพราะสถิติที่ได้ทำไว้ก็คือ ยี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้เรามักจะเห็นน้องหมาสายพันธุ์นี้ถูกใช้ในหน่วยสุนัขเคนายอีกด้วย อันดับ สิบสอง เยอรมันเชพเพิร์ด เยอรมันเชพเพิร์ด สุนัขยอดฮิตตลอดกาล ไม่เพียงแต่ฉลาดแสนรู้เฝ้าบ้านได้รักเจ้าของเท่านั้น แต่เรื่องวิ่งสู้ฟัดน้องเขาก็ไวไม่แพ้ใคร เยอรมันเชพเพิร์ดทำสถิติความเร็วไว้ที่ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ปัจจุบันเรามักจะเห็นเจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดถูกฝึกให้เป็นสุนัขบริการของตำรวจที่อเมริกา รวมถึงหน่วยงานเคนายของไทยด้วยเนื่องจากขนาดและการทำงานที่รวดเร็วว่องไว รวมถึงการเรียนรู้ได้ดีด้วยนั่นเอง อันดับ สิบเอ็ด พุดเดิ้ล น้องพุดเดิ้ลขนหยิกขี้อ้อนฉลาดแสนรู้ ก็ติดโผวิ่งเร็วกับเขาด้วย เพราะพุดเดิ้ลสามารถทำความเร็วได้ถึง สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะ อย่าให้พวกเขาได้หลุดออกไปนอกบ้านเชียว แวบเดียวใส่เกียร์หมาไม่สนลูกใครแล้วบอกเลยแต่รู้หรือไม่ว่า นอกจากจะวิ่งเก่งแล้ว เจ้าพุดเดิ้ลยังว่ายน้ำได้เก่งมากอีกด้วย แหม โอลิมปิกรอบหน้า เธอต้องได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วนะหนูพุดเดิ้ล อันดับ สิบ Border Collie Border Collie นอกจากจะติดอันดับฉลาดที่สุดในโลกแล้ว ก็ยังมาติดอันดับสุนัขที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกกับเขาด้วยเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่แปลกถ้าน้องจะติดโผ เพราะเดิมที Border Collie ถูกฝึกเอาไว้ให้ต้อนแกะ ด้วยความรวดเร็วว่องไวและฉลาด ทำให้เป็นสุนัขอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ popular มากๆเลยทีเดียว ซึ่งความเร็วของเจ้า Border Collie สามารถทำความเร็วในการวิ่งได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเลย ถือว่าเร็วใช้ได้นะเนี่ย อันดับ เก้า Doberman Pinscher Doberman Pinscher สุนัขที่ทั้งหล่อและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน เป็นสุนัขสัญชาติเยอรมนี มีทั้งความฉลาดรวดเร็ว แถมยังสามารถเรียนรู้ได้ไวอีกด้วย โดย Doberman Pinscher สามารถทำความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สามสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง แหม ถ้าหลุดไปแล้วก็ นอกจากจะจับไม่ไหวแล้ว จะตามเขายังไงทันก่อน อันดับ แปด วิเพต วิเพตดูเผินๆ รูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายเจ้าอิตาเลียนเกรฮาวด์สุดๆ แต่จะต่างกันก็ตรงที่ขนาดตัวที่สูงกว่า แต่ก็ยังเป็นรองเกรฮาวด์อยู่ดี เรียกว่าเป็นลูกคนกลางก็ว่าได้ ถือเป็นสุนัขที่รูปร่างปราดเปรียว ขายาววิ่งเร็ว เร็วไม่เร็วเจ้าวิเพตก็ทำความเร็วได้ถึง สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงเลยเชียวนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ เรียกว่าผ่านมาครึ่งทางกันแล้วกับ สิบห้า อันดับสุนัขที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ครึ่งแรกยังเร็วขนาดนี้ ครึ่งหลังแล้วจะขนาดไหน อย่ารอช้า ไปต่อกันที่อันดับ เจ็ด กันเลย
อันดับเจ็ด บอโซย ในภาษารัสเซียคำว่าบอโซย แปลว่ารวดเร็ว แค่ชื่อก็บอกว่าเร็ว จึงไม่แปลกที่เจ้าบอโซยจะสามารถวิ่งด้วยความเร็วที่ สามสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง ไวจัดเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งใครที่คิดจะเลี้ยงเจ้าบอโซย ควรมีพื้นที่บ้านพอสมควร เพื่อน้องได้วิ่งเล่นและปลดปล่อยพลังในแต่ละวันนั่นเอง นอกจากนี้ถ้าเจ้าของวิ่งเร็วด้วยก็ยิ่งดี เพราะตอนหลุดคุณจะได้วิ่งทันยังไงล่ะ อันดับหก ดันเมเชียน ดันเมเชียน สุนัขที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเลี้ยง เพราะจากในการ์ตูน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดันเมเชียน ที่ดูตอนเด็กๆ พวกเขาทั้งน่ารัก แสนรู้ น่าเลี้ยงสุดๆ แต่ถ้าเลี้ยงแล้วหลุดพี่เขาก็สุดอย่าบอกใครเหมือนกัน เพราะเจ้าดันเมเชียนสามารถวิ่งได้เร็วถึง สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงเลยเชียวนะ บอกเลยพันธุ์นี้พลังเหลือล้นจริงๆ อันดับห้า แจ็คลัสเซลเทเรีย แจ็คลัสเซลเทเรีย ไอหมาจิ๋วจอมแสบของหลายๆบ้าน แน่นอนว่าน้องแจ็คจะติดโพก็ไม่แปลก เพราะแค่วิ่งที่บ้านยังจับไม่เคยทัน เดิมทีแจ็คลัสเซลถูกฝึกเพื่อล่าสุนัขจิ้งจอกเมื่อ สองร้อย ปีก่อน ก็ไวถึงขนาดที่ว่าจิ้งจอกยังแพ้ทุกคน ซึ่งความเร็วที่ทำได้อยู่ที่ สามสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้พี่ก็เปรี้ยวไม่แพ้ใครเหมือนกัน อันดับสี่ วิสล่า สุนัขสัญชาติฮังการีเป็นสุนัขที่อึดบึกบึนและแข็งแรงมากๆ ด้วยนิสัยที่ชอบพุ่งสู่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นนกเป็ดน้ำ กระต่าย หรือแม้แต่เส้นชัยเองก็ไม่เว้น สถิติความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เห็นแบบนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มาถึง สาม อันดับสุดท้ายกันแล้วทุกคน มาดูกันต่อเลยว่า สาม อันดับแชมป์สุนัขวิ่งเร็วจะมีสุนัขพันธุ์อะไรบ้าง อันดับสาม อัฟกันฮาว อัฟกันฮาว จุดเด่นคือขนยาวสวยเป็นเอกลักษณ์ ยิ่งตอนวิ่งยิ่งดูสง่าสุดๆ เดิมทีถูกฝึกไว้ล่าสัตว์ในทะเลทราย ด้วยความรักอิสระ จึงอาจจะฝึกน้องเขายากนิดนึง ใครอยากจะเลี้ยงสัตว์พันธุ์นี้อาจจะต้องเข้าใจนิสัยและใช้ความพยายามสักหน่อย แต่รู้หรือไม่เจ้าอัฟกันฮาวก็ไม่ได้มีดีแค่สวยอย่างเดียวนะ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วถือว่าทำสถิติได้ดีมากเลยทีเดียวเชียว เพราะทำความเร็วได้สูงสุด สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อันดับสอง ซาลูกิ ซาลูกิ แค่ดูรูปร่างภายนอกก็เชื่อแล้วล่ะว่าน้องเขาวิ่งเร็วจริงๆ โดยช่วงตัวที่สูงขาที่ยาว จึงไม่น่าแปลกใจที่เจ้าซาลูกิจะมาเป็นอันดับสองของสุนัขที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก อาจจะด้วยนิสัยส่วนตัวที่มักตื่นเต้นกับสิ่งรอบตัวและชอบการไล่ล่าเป็นพิเศษ จึงทำให้ซาลูกิพร้อมวิ่งชนทุกเป้าหมาย ซึ่งน้องสามารถทำความเร็วได้ถึง สี่สิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้ว และสุนัขที่ครองแชมป์วิ่งเร็วที่สุดในโลกก็คือ น้องเกรฮาวนั่นเอง เกรฮาวถือเป็นสุนัขที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ลักษณะผอมเพรียว หน้ายาว มีความปราดเปรียวสูง โดยการวิ่งของเกรฮาวจะคล้ายกับเสือชีต้า คือวิ่งสองจังหวะ โดยวิ่งควบและหยุดลอยตัวเพื่อให้มีแรงพุ่งทะยานมากขึ้น สถิติวิ่งเร็วสูงสุดของเจ้าเกรฮาวที่ทำเอาไว้ก็คือ สี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว นี่มันหมาหรือยูเซนโบกันแน่เนี่ย เห็นสถิติของน้องหมาแต่ละสายพันธุ์แบบนี้แล้ว ไม่อยากจะคิดเลยว่า ถ้าที่บ้านหลุดไปจะตามจับกันมายังไงเนาะหรือนี่จะเป็นที่มาของคำว่าใส่เกียร์หมากันแน่ ใครชอบเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะ คราวหน้าสัตว์เพเหระจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีก ติดตามกันเอาไว้ให้ดีเลย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย